อยากได้ภาพจอเพดานในรถชัดๆ เอช ดี เอ็ม ไอ แท้ๆ ผมมีวิธีมาที่ JSPRO เดี๋ยวผมพาไปดู อย่าลืมตามมานะ อย่าลืมตามมาดูนะ ตามมาดู
Got them all going. Yeah.
คือเคล็ดลับนะฮะก็คือติดจอ Android คุณภาพสูงนะครับ จอหน้านะฮะออกนะครับความคมชัดของหน้าจอเนี่ยระดับ สอง เค นะครับ แล้วก็ output นะครับไปที่จอเพดานด้านหลังเนี่ยเหมาะสำหรับสายบันเทิงสายครอบครัว รถผู้บริหาร รถนักธุรกิจ และคนรักครอบครัวทุกท่านนะรถฮุนไดคันนี้เนี่ยฮะจะมีกล้องรอบคันมาด้วยนะครับนี่ก็สามารถรองรับกล้องรอบคันเดิมของรถนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น จี หก นะครับ ซี พี ยู สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะฮะไวมากนะครับภาพสวยมากทัชสกรีนลื่นไหลและไวมากนะครับตัวนี้นะฮะอยากได้แอปอะไรนะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยฮะจาก Google Play Store นะครับ Google Map ก็มีนะครับ แล้วก็จอตัวนี้เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษนะฮะเฉพาะจอรุ่นนี้เท่านั้นด้วยนะครับ จะมีโหมดนะครับ โหมด สอง หน้าจอนะครับ ก็คือเราสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้แบบนี้นะฮะเป็นโหมดเดสก์ท็อปหรือโหมดมือถือนะครับ